เรื่องหลำเต้าปักเต้าให้จบนะฮะ ต้องให้จบเลยสองคลิปจบพอนะฮะกติกามารยาทเหมือนเดิม กฎกติกามารยาทเหมือนเดิม ใครเลื่อนผ่านมาเจอปุ๊บแชร์เลย ใครเลื่อนผ่านมาเจอปุ๊บแชร์เลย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  ถ้าไม่แชร์ได้เปิดการมองเห็นนะฮะ แล้วก็พิมพ์นู่นนี่นั่นอะไรก็ได้นะฮะพี่เล่าให้จบอ่ะ เรื่องหลำเต้าปักเต้าเผื่อถ้าเกิดจบ แล้วก็มันยังสั้นอยู่นะ สมมตินะ พี่จะต่อเรื่องตะปูในหมอนไปเลยเก๋ๆนะฮะ เอ่อเพราะว่าเรื่องมันยังมีอีกเยอะนะฮะ คนได้ไม่ต้องรอกันไม่ต้องมาถามพี่กันอ่ะ พอมันยังอยู่สภาพเออเออไม่ใช่มันนะท่านอยู่ในสภาพชำรุดนะหลำเต้าปักเต้าพี่ก็ตั้งไว้หน้าบ้าน รอวันดีคืนดีที่กงมา อ่า วันดีคืนดีกงมาแล้วก็เชี่ยกงมาถามนะฮะกงก็ให้ยกเข้ามา กงก็ให้ยกเข้ามา กงก็บอกว่า เออเออทำไมมัน สภาพนี้อะไรอย่างเงี้ยนะแกบอกว่าไม่เป็นไร เอ่อซ่อมแซมเองก่อนนะฮะซ่อมแซมเองก่อนเรามีเรามีผงไม้จวงอะไรเยอะนะ ก็ ช่างช่างบอลนะฮะช่างติ ช่างบอลช่างติอะไรพวกเนี้ยนะช่างอุ่นช่างอะไรพวกเนี้ยช่วยกันนะฮะเอาผงไม้จวงอัดนู่นนี่นั่นผสมกับกาวทำกันตามมีตามเกิดนะฮะเพื่อให้ท่าน คงสภาพก่อนนะฮะคงสภาพก่อน ภายนอกคือเละเทะมาก ภายนอกองค์ดำมันยังสวยอยู่ ภายในนี่คืออัดเยอะมาก แต่ว่าองค์ขาวนี่คือไม่สวยเลยเละหมดแล้ว กรอบกรุบหมดแล้วนะฮะ ก็เลยเอ่อทำเสร็จปุ๊บตอนนั้นเราก็กงมาทำพิธีนะฮะ ทำพิธีเชิญนะ ไม่ใช่เตรียมนะ เชิญว่าจะมาประดิษฐานที่นี่ไหมถ้าไม่มาก็ กงบอกว่าถ้าไม่มาก็ เอาไปวางที่เดิมค่ะเลิศเนาะกงก็กงบอกไม่ได้วางที่เดิมหรอกถ้าถ้าไม่มาก็เอาไปวางที่ต้นไม้ใหญ่อะไรตรงที่ไหนก็ได้ถ้าไม่มาเพราะเราเราซ่อมแซมกันเองแล้วนะฮะทำยากมาก <coughs> กงทำอยู่ตั้งหลายครั้งนะฮะเอ่อไอ้ทำอยู่สองครั้งพอครั้งที่สามกงบอกว่าถ้าไม่เรียบร้อยนะ ถ้าไม่โอเค ก็ไม่ต้องก็ไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะฮะปรากฏว่าทำได้เรียบร้อยบังบังเอิญมากมากเลย ก็ทำเรียบร้อยก็ ประดิษฐานไหว้อยู่แต่ว่าแกบอกให้ขึ้นข้างบนเลยนะไปอยู่ข้างแกเลย เออเราไหว้กันอยู่เป็นปีนะมันนะ เป็นปีนะหลำเต้าปักเต้าอ่าเป็นปีนะฮะจากนั้นเราก็ เอ่อเห็นว่า เราก็ขอไปแทรกคิวอะเนาะเราบอกเราอย่าอย่าอย่านานแรงนะซ่อมหลำเต้าปักเต้าอ่ะ เอ่อไปหาจีรัตนะคลินิกกิมซีนก็ซ่อมออกมาตอนนี้สวยสดงดงามมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โหน่งค่อยถ่ายให้ดูนะฮะเดี๋ยวพี่โหน่งก็ถ่ายให้ดูความสวยสดงดงามว่าว่าว่าสวยมาก เดี๋ยวค่อยค่อยถ่ายให้ดูเนาะ เอ่อก็เลยไหว้กันมาถึงป่านนี้ก็ท่านเสด็จมาเองนะฮะอ่ะต่อเรื่องตะปูในหมอนเลย เพราะว่า <coughs> ไม่ต้องคาราคาซังอยู่ เรื่องมีอยู่ว่าเนี่ยพี่บอกให้ฟังไว้แล้วเมื่อก่อนอ่ะพี่ลงพระใหม่ๆอะนะฮะการกลั่นแกล้งกันในวงการเทพเจ้าอ่ะมีมีสูงนะ ยิ่งเราลงพระที่ว่า พระแปลกๆพระปิดพระอะไรเงี้ยก็ต้องลองของว่าจะจริงเหรอ พวกนี้ก็คนที่ทำได้ก็คือคนต้องมีวิชาอาคม พอสมควรนะถึงจะทำได้นะคนตะเอ่อพวกปากหมาไม่วันๆทำไม่ได้หรอกค่ะเอ่อวันนั้นน่ะปกติหน้าตั๋วพี่หนงอ่ะหน้าตั๋วตรงนู้นนะจะมีโซฟาอยู่หนึ่งตัวตอนนี้ทิ้งไปแล้วมันเก่าแล้วเอ่อแล้วก็จะมีหมอนอิงหมอนอิงโซฟานี่คือใช้นานตั้งแต่บ้านตั้งแต่บ้านยังไม่ต่อเติมแบบนะฮะนานแล้วหมอนหลังตัวนั้นนะพี่ซื้อแต่ตั้งแต่ซื้อที่สุราษฎร์เลยเลยจำไม่ได้แล้วเป็นหมอนข้างในเป็นนุ่น หมอนอิงไม่เอามานอนเล่นบ่อย สองใบนะฮะ อิงที่โซฟาแล้วปกติพี่โหน่งก็บางทีเราจะนอนที่โซฟาเมื่อก่อนบ้านเรายังไม่ติดแอร์ข้างในเนาะนอนบนโซฟาพอนอนไปนอนมามันร้อนบนโซฟาเธอต่อให้เปิดพัดลมมันก็ร้อนพี่โหน่งก็เลยขยับลงมานอนข้างล่าง นะฮะขยับลงมานอนข้างล่างแล้วก็มือก็เอื้อมเพื่อจะเอาหมอนน่ะก็จะยางเอาหมอนอิงมานอนหนุนข้างล่างเราเราทำประจำ หมอนนั้นใช้มานานแล้วโซฟานั้นก็นานแล้วนะกระดึบกระดึบนะต่อเติมบ้านแล้วมีตั๋วแล้วลงพระแล้วนะฮะเอ่อแต่ไม่นานทีลงพระไม่นานที กระดึบกระดึบเอื้อมหยิบกระยุมขยุมหมอนอะขยุมหมอนแม่งกูขยุมไปตรงกลางพอดี ขยุมไปโดนอะอะไรแข็งแข็งยาวๆพี่หนุ่มก็จับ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 เอ้าอันนี้อะไรอะอยู่ในหมอนเลยนะอยู่ในหมอนเลยพี่หนุ่มก็ถอดปลอกหมอนออกมาดูเอ้าหมอนกูก็ไม่ได้ขาด แล้วอันนี้อะไรลักษณะเหมือนตะปูเลยอ่ะเราเราจับเราก็รู้นะตะปูตัวตัวขนาดเนี้ยเป็นตะปูคอนกรีตนะฮะแต่ภายหลังเราออกมาคือปลายนี่ดำปีเลยนะฮะเราก็ งงมากว่าเอ๊ะตะปูเนี้ยมาอยู่ใน หมอนได้ยังไงงงมากไม่มีรอยขาดพี่เป็นคนละเอียดอยู่แล้วไงพี่ก็ต้องคิดว่าเออถ้าใครแกล้งแค่มนุษย์แกล้งเจาะเข้าไป <coughs> มันต้องมีรอยสิหมอนต้องขาดหรือไม่ก็ต้องทางรอยได้รอยอะไรมันต้องมีสักรอยเพราะว่านี่มันมุดไปอยู่ตรงกลางเลยตรงกลางของหมอนเลยตรงกลางของนุ่น นุ่นมันแน่นนะเธอไม่ใช่มันจะผ่านไปได้ง่ายๆนะฮะพี่หนุ่มก็เลยเออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่หนุ่มก็เลยเจาะออกมาเลยเจาะหมอนก็ขาดเลยนะฮะ หมอนนั้นอยู่กับเรานานแล้วนะก็ขาดเลยก็เอามาดูเอ้าทำไมเป็นตะปูคอนกรีตตัวยาวนะฮะแต่ว่าปลายนี้ดำปีเลยกลัวเป็นอะไรของมันก็เลยแบบว่า ไม่ได้อันตรายอย่างเงี้ยเรามีของนี้ในบ้านไม่ได้เราต้องเชื่อกองเลยพี่หนุ่มก็เชื่อกองมา กองมาปุ๊บกองบอกว่าเออโอเคเอาตะปูนี่แกก็เอามาทำพิธีนะ แกบอกเดี๋ยวก็รู้นะฮะเดี๋ยวก็รู้เอ่อทำพิธีแล้วก็เอามาใส่เอ่อ ใส่ในน้ำ ใส่ในน้ำนะตอนนั้นพี่จำได้เลยใส่ในน้ำทำพิธีแล้วก็เอาเผาไฟลงไปนะเผากระดาษกีบลงไปอ๋อไม่ใช่แต่ แกใส่น้ำไหมมันจำไม่ได้
ใคร
ตะปูนะไม่นะแกเผากีบไปเฉยนะเผากีมใส่ลงไปแล้วแกก็ถ้วยนั้นถ้วยนั้นบอกแกว่าไม่ต้องใช้ทิ้งเลยหมอนนี่ก็ทิ้งเลยแกเอาหมอนะไอ้แกเอาถ้วยที่ใส่ตะปูอะไปตั้งตั้งไว้ที่เสาไฟฟ้าหน้าบ้านนอกบ้านนะนอกบ้าน แกบอกเดี๋ยวก็รู้ว่าใครทำนะฮะถ้าถ้าคนที่ทำอ่ะเขาก็จะ feel เดียวตะปูอ่ะโดนตากแดดตากฝนอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะไม่สบายแล้วเราก็จะรู้เราก็ให้เราสังเกตเอา ให้เราสังเกตเอานะฮะคนที่ว่าเขามันพี่หนูก็ ไม่รู้ใครชอบใครไม่ชอบแต่คู่อาริก็เยอะนะฮะเยอะเยอะพี่หนูก็สังเกตสังเกตง่ายนิดเดียว นะฮะแล้วก็ไปตากแดดตากฝนอยู่สองสามวัน ทีนี้มันฝนตกด้วยอะไรด้วยนะ ฝนตกบ้างแดดออกบ้างสองสามวัน รู้จริงนะฮะรู้ในไหนในโซเชียลไง แต่เราก็คือไม่ไปปรักปรำอะไรใครทั้งนั้นแหละนะฮะแต่ว่าดูว่าเออคนนี้แบบเออคนนั้นคนนี้เข้าโรงพยาบาล ด้วยสาเหตุไม่มีสาเหตุอะไรเงี้ย เนื่องจากป่วยไข้ขึ้นมาปัจจุบันทันด่วนเราก็สันนิษฐานไว้ก่อน แต่เราก็ไปจับมือใครดมไม่ได้นะเพราะเพราะเราถามกงว่าใครกงบอกว่า <coughs> บางเรื่องไม่ต้องรู้ก็ได้ เราไม่ต้องรู้หรอกเพราะว่าเรื่องเอ่อ ที่เราจะกลายเป็นอาฆาตแค้นเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันต่อไปเนี่ย เราก็อย่าไปอยากรู้นะฮะเราก็อยากไปอยากอย่าไปอยากรู้ ทีนี้เรื่องต่อไป <laughs> เรื่องเอ่อเรื่องอาม่าหยกลื้อไหมเรื่องอาม่าหยกลื้อ อาม่าหยกลื้อเคยผ่านพี่นะอาม่าเหล่งลื้อเหล่งลื้อเออครั้งเดียว ครั้งสำคัญนะฮะครั้งเดียวครั้งสำคัญมาทำไม อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมบางคนเคยบางคนเคยฟังแล้ว บางคนไม่เคยฟังนะฮะอ่ะแค่นี้ก่อน รอเรื่องต่อไปเลยจ้ะ